สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้ต่ายจะพาทุกคนมาฟังการให้สัมภาษณ์ของน้องยูฟ่าดลพรสินโพนะคะ แล้วก็น้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศนะ ก่อนที่นักกีฬาสาวไทยเราจะเดินทางไปยังฮ่องกงเพื่อแข่งวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกหรือว่า วี เอ็น แอล ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ฮ่องกงนะคะ ก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับ สอง นักกีฬาดาวรุ่งค่ะ นั่นก็คือน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศแล้วก็ยูฟ่าดลพรนะคะ นักข่าวเนี่ยก็ได้สัมภาษณ์น้องยูฟ่าแล้วก็น้องเฟิร์นนะคะว่าโค้ชออสเนี่ยหรือว่าอาจารย์ออสเนี่ยได้มีเทคนิคอะไร ที่จะติวนักกีฬาเป็นพิเศษไหมก่อนที่จะไปแข่งในสนามที่สองที่ฮ่องกงนี้นะคะ น้องยูฟ่าดลพรเนี่ยก็ตอบมาด้วยความมั่นใจค่ะว่าอาจารย์ออสอยากให้เราเอาชนะใจตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก ถ้าเราเอาชนะใจตัวเองไม่ได้อย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงเราสู้ไม่ได้แน่ๆเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามคิดว่าตัวเรานั้นทำได้ เราต้องพยายามคิดว่าตัวเรานั้นสู้ได้ยูฟ่าบอกมาแบบนี้นะคะแล้วยูฟ่าก็ยังพูดด้วยนะคะว่าณเวลานี้เลยเนี่ยทีมของเราทีมชาติไทยของเราเนี่ยต้องเน้นความแน่นอนการตีบอลจะต้องชัดเจนจะต้องเด็ดขาดในสนามที่แล้วสนามที่หนึ่งที่จัดขึ้นที่ปักกิ่งประเทศจีนเนี่ยยูฟ่าบอกว่าเราเสียเองเยอะเราพลาดเยอะนะคะเพราะฉะนั้นสนามที่สองจัดขึ้นที่ฮ่องกงเนี่ยยูฟ่าบอกว่าเราจะต้องทำให้มันแน่นอนมากยิ่งขึ้น นักข่าวก็ได้ถามไปที่น้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศนะคะน้องเฟิร์นก็ได้ตอบกับนักข่าวว่าน้องเฟิร์นเนี่ยจะพยายามเอาคะแนนจากการตีทัชมือนะคะก็คือตีทัชข้างมือของคู่ต่อสู้นะคะเพื่อให้เป็นแต้มนะ แล้วหลังจากนั้นค่ะนักข่าวก็ได้ถามอีกนะคะว่าเกมแรกของสนามที่สองเนี่ยจะไปเจอกันกับทีมชาติญี่ปุ่นเจอของเหนียวเลย นักกีฬาเราจะทำอย่างไรนะคะยูฟ่าก็ตอบด้วยความมั่นใจค่ะว่าเราจะต้องเหนียวสู้แล้วยูฟ่าก็พูดด้วยนะคะว่าบอลสูตรของไทยเรานั้นไม่แพ้ชาติใดในโลกบอลสูตรของเราอ่ะเป็นสูตรที่ดีมากๆอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราจะต้องเตรียมความพร้อมให้ดีที่จะสู้กับเขาให้ได้ก็เท่านั้นยูฟ่ายังพูดต่ออีกนะคะว่าอย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องพยายามทำลายเกมสูตรของคู่ต่อสู้ให้ได้ก่อน ถ้าเกิดว่าเราเสิร์ฟเราจะต้องเสิร์ฟให้ดีเพื่อตัดเกมรุกของเขาแต่ถ้าเราเป็นฝ่ายรับบอลเราก็จะต้องรับให้ดีและเมื่อเรารับบอลได้หลังจากนั้นเราจะต้องใช้บอลสูตรของเราเพื่อสู้กับเขา ถ้าเขาตบมาเราต้องเก็บบอลให้ได้ต้องพยายามอย่าให้บอลตกลงที่พื้นน้องบอกแบบนี้นะคะก็คือต้องพยายามขยันเก็บบอลค่ะยูฟ่าพูดมาแบบนี้เลยหลังจากนั้นนักข่าวนะคะก็ได้ถามด้วยว่าตอนนี้เนี่ยพร้อมแค่ไหนที่จะเจอกับคู่ต่อสู้ในสนามที่สองที่ฮ่องกงนี้ น้องทั้งสองคนนะคะไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าแล้วก็น้องเฟิร์นเนี่ยก็บอกว่าพร้อมสู้กับทุกทีม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะยูฟ่ายังพูดต่อด้วยอีกค่ะว่าตอนนี้เนี่ยมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วก็มั่นใจในพี่ๆในทีมด้วยที่คอย support และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถึงแม้ว่าการเตรียมตัวจะสั้นมากๆแต่ยูฟ่าก็บอกว่าต้องปรับตัวให้ได้และวินาทีนี้นะคะยูฟ่าก็มีการคุยกันกับเพื่อนร่วมทีมมากขึ้นค่ะไม่อย่างนั้นจะไม่เข้าใจกันและไม่สามารถที่จะเอาชนะใครได้เลยจะต้องมีการคุยจะต้องมีการสื่อสารระหว่างเพื่อนร่วมทีมให้มากขึ้นค่ะ นักข่าวก็ได้สัมภาษณ์ต่อนะคะว่ามีอะไรที่เป็นกังวลใจไหมเพราะว่าเกมการแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะยูฟ่าก็ได้บอกว่าสิ่งที่กังวลเนี่ยก็คือร่างกายของพี่ๆแล้วก็ร่างกายของตัวหนูเองก็คือตัวยูฟ่าเองนะคะแต่ยูฟ่าก็ได้พูดมาว่าจะพยายามดูแลร่างกายของตัวเองให้สมบูรณ์มากที่สุดค่ะหลังจากนั้นน้องเฟิร์นแล้วก็น้องยูฟ่านะคะก็ได้ขอกำลังใจจากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยค่ะว่าอยากจะให้ร่วมเชียร์ร่วมติดตามนะคะซึ่งตรงนี้ต่ายก็มองว่าเท่าที่ฟังการให้สัมภาษณ์ของน้องยูฟ่าแล้วก็น้องเฟิร์นเนี่ยมองว่านี่คือ fighting spirit นะเป็นสปิริตของนักสู้ที่โค้ชออสเคยย้ำเตือนเอาไว้นะคะว่าอยากจะให้นักกีฬาไทยของเรานั้นมีสปิริตของนักสู้ให้มากกว่านี้นะคะแล้ววันนี้เนี่ยได้เห็นแววตาเห็นจากการตอบเห็นจากการให้สัมภาษณ์ของน้องยูฟ่าแล้วก็ต้องบอกว่าน้องมีความมั่นใจอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาอัปเดต ranking กันสักหน่อยนะคะว่าณปัจจุบันนี้นะคะทีมไทยอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของเอเชียแล้วก็อยู่อันดับที่เท่าไหร่ของโลกนะคะณเวลานี้เลยนะคะญี่ปุ่นค่ะอยู่ในอันดับที่หนึ่งของเอเชีย แล้วก็อยู่ในอันดับที่ห้าของโลกนะคะ ส่วนประเทศจีนนะคะอยู่ในอันดับที่สองของเอเชียแล้วก็อยู่ในอันดับที่หกของโลกนะคะ เมื่อสักครู่นี้ญี่ปุ่นมีคะแนนทั้งหมดนะ สามร้อยห้าสิบเอ็ดจุดห้าห้า คะแนนส่วนจีนมีคะแนนทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสามจุดหนึ่งศูนย์ คะแนนค่ะ สำหรับทีมชาติไทยของเรานะคะอยู่ในอันดับที่สามของเอเชียค่ะและอยู่ในอันดับที่สิบสี่ของโลกค่ะมีคะแนนรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดเจ็ดสอง คะแนน และเวียดนามนะคะได้ไต่ระดับตัวเองขึ้นมาตอนนี้อยู่อันดับที่สี่ของเอเชียค่ะอยู่ในอันดับที่ยี่สิบห้าของโลกค่ะมีคะแนนเนี่ยสูงขึ้นมากเลยนะคะมาเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง คะแนนค่ะ คาซัคสถานนะคะอยู่ในอันดับที่ห้าของเอเชียค่ะอยู่ในอันดับที่สามสิบหกของโลกค่ะ มีคะแนนรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าจุดศูนย์หก คะแนนค่ะ ประเทศเกาหลีใต้นะคะอยู่ในอันดับที่หกของเอเชียอยู่ในอันดับที่สามสิบเจ็ดของโลกค่ะมีคะแนนรวมทั้งหมด เก้าสิบเก้าจุดห้าหนึ่ง คะแนนค่ะ และนี่ก็คือแรงกิ้งทั้งหมดหกอันดับแรกนะคะที่ได้หยิบยกมาบอกให้กับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยได้ทราบกันนะสำหรับทีมชาติไทยตอนนี้อยู่ในอันดับที่สามของเอเชียอันดับที่สิบสี่ของโลกจะต้องทำการแข่งขันในสนามที่สองกับทีมอันดับห้าของโลกและทีมอันดับหนึ่งของโลกค่ะทุกคนเราไม่ได้หวังว่าเราจะต้องชนะนะสิ่งที่หวังก็คือเราจะต้องได้เซตจากทั้งสองทีมนี้ให้ได้นะคะเมื่อเห็นจากแววตาความมุ่งมั่นของยูฟ่าแล้วเนี่ยก็เชื่อว่านักกีฬาทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะต้องเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีค่ะ และอีกกระแสข่าวหนึ่งนะคะที่มีการพูดถึงอย่างมากเลยนั่นก็คือบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนะคะบอกว่า ญี่ปุ่นไม่เคยเสียเซตให้กับใครเลยนะคะในช่วงสนามแรกที่ไปแข่งมาที่แคนาดา แต่การเจอกันกับไทยในสนามที่สองนี้นี่อาจจะเป็นการเสียเซตครั้งแรกของญี่ปุ่นก็ได้นะคะก็เป็นเหมือนการแซวแซวญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะทุกคนแต่เชื่อว่าทีมชาติไทยของเราสามารถที่จะได้เซตจากญี่ปุ่นได้นะไม่ว่าจะเป็นบีมพิมพิชยากกรำบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีหรือว่ายูฟ่าเองเนี่ยก็เคยไปแข่งที่ญี่ปุ่นมาแล้วนะคะเคยไปเล่นให้กับญี่ปุ่นมาแล้วเชื่อว่านักกีฬาไทยเราหลายคนนะจะสามารถรู้ทักษะหรือศึกษาเทคนิคของญี่ปุ่นได้มากเลยทีเดียวนะคะอีกคนนึงก็คือน้องเพียวอัจฉราพรคงยศนั่นเองค่ะเอาละค่ะแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยคิดเห็นกันว่าอย่างไรนะคะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะเห็นพลังนักสู้ของนักกีฬาสาวไทยของเราแล้วฮึกเหิมไหมอะไรอย่างไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ